นักเตะไทยลีก หวานใจแอนโทเนียโพซิ้ว เคลื่อนไหวทันทีหลังแฟนสาวได้รองอันดับหนึ่งมิสยูนิเวิร์ส สองพันยี่สิบสาม วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อิลฟาน ฟานดี ปราการหลังดีกรีทีมชาติสิงคโปร์ นักเตะจาก บี จี ปทุมยูไนเต็ด สโมสรชั้นนำในศึกไทยลีกหนึ่ง ได้โพสต์สตอรี่ในอินสตาแกรมส่วนตัว หลังจบการประกวดมิสยูนิเวิร์ส สองพันยี่สิบสาม ซึ่งจัดขึ้นณประเทศเอลซัลวาดอร์ โดยมีสาวงามจากกว่า แปดสิบ ประเทศทั่วโลกเดินทางมาร่วมประกวดในครั้งนี้ ทั้งนี้อิลฟาน ฟานดี คือแฟนหนุ่มของแอนโทเนีย โพซิ้ว ตัวแทนประเทศไทยบนเวที มิสยูนิเวิร์ส สองพันยี่สิบสาม ดีกรี มิสยูนิเวิร์ส ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม ซึ่งหวานใจดีกรีแข้งทีมชาติสิงคโปร์ก็คอยส่งกำลังใจผ่านการถ่ายทอดสดชนิดติดหน้าจอ ก่อนที่แฟนสาวคนสวยจะได้เพียงตำแหน่งรองอันดับหนึ่งอย่างน่าเสียดาย ขณะที่เชนิสปาลาชิออสจากนิการากัวคว้ามงกุฎไปครอง ล่าสุดอิลฟาน ฟานดีได้โพสต์สตอรี่ข้อความถึงแอนโทเนียโพซิ้วระบุว่าไม่มีคำพูดใดๆที่จะมาบรรยายความภูมิใจที่ผมมีในตัวคุณได้เลย คุณทำได้อย่างน่าอัศจรรย์มาก ผมรักคุณนะ สำหรับอิลฟาน ฟานดีมีคิวรับใช้ทีมชาติสิงคโปร์พบทีมชาติไทยในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือก โซนเอเชียรอบสอง กลุ่ม ซี นัดที่สอง วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ด้วย แข่งขันเวลา สิบเก้านาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากสยามนิวค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ